บัณฑิ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดี
ต
สวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้หนักไหมคะ
แบ่ง
สบายมากครับ
ทำไม
เออ
จะแบ่งเหรอเธออะ
เออเขาคือเขาตอบตัดเลยค่ะว่าสบายมาก ว้า
ว้
ว
ขอบคุณครับ
าว
เอ่อวันหลังแนะนำคุณไรอันนะคะเอ่อปริ้นสแกน QR code มาเลยค่ะ
ได้เลยครับผม
จะได้ไม่ต้องโพส เอาอย่างนี้ก่อนอื่นนะคะ คุณไรอันคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาที่งานเสน่ห์ใกล้กรุงของเรา
ครับ โอ้โหเป็นครั้งแรกเลยครับครั้งแรกแล้วก็ทุกคนต้อนรับกันอย่างน่ารักมาก แล้วก็คืองานสวยมากคือตอนแรกเห็นจอก็โอ้โหอลังการมากวันนี้ก็เห็นมียาวๆนี่อีกอะ
อ๋อ อันนั้นของทางเซ็นทรัลเวสต์เกตค่ะ
อันนั้นของ
อ๋อ
ไม่ไม่เกี่ยวกับงานเราค่ะ
อ๋อไม่เกี่ยวโอเค
ใช่แล้วนะคะ
ครับผมสวยงามมากครับวันนี้
ค่ะ
ในจังหวัดที่อยู่ในเนี่ยปริมณฑลเนี่ยสมุทรปราการก็ดีปทุมธานี
ครับ ครับครับ
นครปฐมแล้วก็รวมถึงนะครับ
ครับ
นนทบุรี
นนทบุรีที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยสี่จังหวัดเนี้ยได้ไปมาครบแล้วหรือยังเอ่ย
ไปมาครบแล้วครับ
เฮ้ยครบแล้วเหรอคะ
ครบแล้วครับ
สถานที่ท่องเที่ยวไปมาแล้ว
ไม่ไม่ไปครับร้องเพลงเฉย
อ๋อ แล้วข้างล่างตามไปทุกที่เลยไหม
โอ้
ทุกงาน
เอาอย่างนี้ถ้าตามไปทุกที่ทุกงานต้องรู้ว่าคุณไรอันชอบทานอะไรในสี่จังหวัดนี้
โอ้โห
โอ้
เอาแหละ
ยากไปไหมคะ
เอาแค่เมนูดีกว่าที่คุณไรอันชอบคือเมนูอะไรฮะ
เออ ถ้าทุเรียนต้องเมืองนนท์ค่ะ ทุเรียนเมืองนนท์ถูกต้องชอบทานทุเรียนจริงไหมคะ
ทุเรียนเมืองนนท์เนี่ยอร่อยครับ
เว้
โอ้ย แล้วมีอะไรอีกนะฮะ อะไรนะ
ต้มข่าไก่ ใครตอบถูกเดาพวงมาลัยของ
ปลาสลิดปลาสลิด
ปลาสลิดวันนี้มีมานะคะ
มีครับ
เอออ้าว
และอันชอบไหมปลาสลิด
ชอบครับ
อ่า
เอออ๋อ
ทานอร่อยอร่อยอร่อยแค่บางบ่อ
อร่อยแค่ปะ
อะไรครับ
แต่บางพลีก็อร่อยเหมือนกัน
บางพลีก็
บางทีก็
เออแต่
อร่อยใช
อร่อย
บางบ่อก็อร่อย
่
อร่อย
เออ
ใช่
อร่อย
นี่งานนี้ของเรานี่อยากให้พูดอะไรจากใจหน่อย
ครับผม
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่อยู่ที่นี่ ตั้งแต่ชั้นหนึ่งชั้นใต้ดินไปถึงบนล่าง
ไอ้ ตรงนี้พอ
ใต้ดินไม่เห็น
อ๋อ
รวมไปถึงฝากผลงานด้วยเลยค่ะ ว่าช่วงนี้มีอะไรอยู่บ้างคะ
ได้เลย
ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ทั้งทุกชั้นเลยนะครับ ทุกคนเลยนะฮะแล้วก็ขอบคุณทางเจ้าภาพที่จัดงานด้วยนะครับคุณผู้ใหญ่ด้วยนะครับ วันนี้ดีใจมากครับมาแล้วก็ต้อนรับอย่างโอ้โหอบอุ่นมากเลยฮะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่มารอ support ตั้งแต่เช้าเลยนะครับก็ฝากผลงานด้วยก็ตอนนี้จันทร์ถึงพฤหัสครับไม่หมดหนี้มหาโชคครับหกโมงเย็นนะฮะแล้วก็ผลงานตอนนี้ผลงานเพลงยังเก็บไว้ก่อนนะฮะละครก็ยังเก็บไว้ก่อน แต่ปีนี้แน่นอนนะครับผมบอกเลยปีนี้
ตอนตอนแรกผมนึกว่าชื่อผลงานเพลงว่ายังเก็บไว้ก่อนอ่ะลองสักหนึ่งท่อนชื่อเพลงยังเก็บไว้ก่อน
ไว้ก่อน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ทุกอย่างเก็บไว้ก่อน
ยังเก็บไว้ก่อนฮะอ่า
อ่ะ
โอเคได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกท่านค่ะขอเสียงให้กับคุณไบรอันหน่อยค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเซลฟี่กันค่ะ คุณไบรอันค่ะ
อ่า
กับแฟนคลับทุกคนเลย
อ่าคุณ.